สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force ช่องที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับอากาศยานรบ อากาศยานขนส่งและเครื่องบินตรวจการที่มีบทบาทสำคัญต่อกองทัพอากาศ รวมถึงข่าวสารด้านการบินทางทหารที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินที่ถือว่าเป็นหนึ่งในอากาศยานที่โดดเด่นมากในด้านการปฏิบัติการทางยุทธวิธีและการตรวจการ นั่นก็คือ Saab สามร้อยสี่สิบ Pro รุ่นปรับปรุงใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและความสามารถที่ก้าวล้ำกว่าเดิม Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ถือเป็นวิวัฒนาการของตระกูล Saab สามร้อยสี่สิบ ที่เคยถูกใช้งานมาแล้วอย่างแพร่หลายทั้งในเชิงพาณิชย์และทางทหาร รุ่นใหม่นี้ในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการใช้งานทั้งในภารกิจขนส่ง ตรวจการติดตามเป้าหมายและแม้กระทั่งการทำงานร่วมกับระบบสื่อสารข้อมูลขั้นสูง จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนคือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาบรรจุในเครื่องบินขนาดกลางลำนี้ ซึ่งตอบโจทย์ต่อทั้งกองทัพอากาศและภารกิจพิเศษที่ต้องการความคล่องตัวสูง ในด้านสเปค Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปคู่ที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ให้แรงขับที่สูงกว่าเดิมแต่ใช้เชื้อเพลิงน้อยลง ทำให้เครื่องบินมีระยะเวลาการบินที่ยาวนานและสามารถครอบคลุมพื้นที่ปฏิบัติการที่กว้างขึ้น ระยะปฏิบัติการสูงสุดสามารถบินได้ไกลกว่ารุ่นก่อนมากกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตร ความเร็วในการเดินทางเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินและการปฏิบัติการได้ทันเวลา จุดเด่นอีกด้านหนึ่งคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และอวิโอนิกส์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด Saab สามร้อยสี่สิบ Pro มาพร้อมกับห้องนักบินที่ทันสมัย ใช้ระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแผงหน้าปัดแบบ Glass Cockpit ที่แสดงผลข้อมูลการบินการนำทางและการควบคุมเครื่องยนต์ได้อย่างชัดเจนและใช้งานง่าย นักบินสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ครบถ้วนภายในหน้าจอเดียว ลดความซับซ้อนและเพิ่มความปลอดภัยในการบิน ในส่วนของระบบตรวจการและการสื่อสาร Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ได้รับการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการตรวจจับวัตถุและเป้าหมายทั้งในระยะใกล้และไกลได้อย่างแม่นยำ สามารถเชื่อมโยงเข้ากับระบบข้อมูลกลางเพื่อแบ่งปันข้อมูลกับหน่วยรบหรือหน่วยภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและระบบ Data Link ที่ช่วยให้การสื่อสารไม่ขาดตอนแม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล หากพูดถึงการใช้งาน Saab สามร้อยสี่สิบ Pro สามารถรองรับได้ทั้งการปฏิบัติภารกิจขนส่งกำลังพล การลำเลียงอุปกรณ์การตรวจการทางทะเลและยังสามารถปรับแต่งให้รองรับการใช้งานแบบ เอ อี ดับเบิลยู และ C หรือเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าได้ โดยสามารถติดตั้งเรดาร์แบบ เอ อาร์ ไอ ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Saab ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถกลายเป็นศูนย์บัญชาการลอยฟ้าขนาดย่อมได้เลยทีเดียว ด้านการออกแบบภายนอก Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ยังคงรูปลักษณ์ที่คล้ายกับรุ่นก่อน แต่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์มากขึ้น ปีกได้รับการเสริมโครงสร้างใหม่ให้ทนทานต่อแรงกดอากาศที่สูงขึ้น เครื่องยนต์ติดตั้งใบพัดคอมโพสิตที่มีประสิทธิภาพสูง เสียงเงียบลง และลดการสั่นสะเทือนในการบิน ภายในห้องโดยสาร Saab สามร้อยสี่สิบ Pro สามารถออกแบบได้หลายรูปแบบตามความต้องการของผู้ใช้งาน ตั้งแต่ห้องโดยสารมาตรฐานที่รองรับผู้โดยสารได้มากกว่า สามสิบ ที่นั่งไปจนถึงการออกแบบเป็นห้องควบคุมระบบเรดาร์หรือห้องบัญชาการเคลื่อนที่ มีระบบปรับอากาศที่ดีขึ้นเสียงภายในเงียบลงและพื้นที่ใช้งานกว้างกว่าเดิมนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งที่นั่งแบบ วี ไอ พี สำหรับภารกิจพิเศษหรือการลำเลียงบุคคลสำคัญได้ เรื่องความปลอดภัย Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ปี สองพันยี่สิบหก ได้ผ่านมาตรฐานการทดสอบขั้นสูงของ Saab และกองทัพอากาศในหลายประเทศโครงสร้างลำตัวแข็งแรงทนต่อสภาพอากาศรุนแรงและสามารถบินในทุกสภาพอากาศระบบไฟฟ้าและระบบไฮดรอลิกได้รับการออกแบบให้มี redundancy เพื่อความมั่นใจว่าสามารถทำงานได้แม้ระบบหลักบางส่วนจะขัดข้อง ด้านการบำรุงรักษา Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความคุ้มค่าเพราะใช้เวลาบำรุงรักษาต่ำเมื่อเทียบกับเครื่องบินประเภทเดียวกัน อะไหล่และชิ้นส่วนยังคงสามารถผลิตและหามาได้ง่ายเพราะ Saab มีเครือข่ายการสนับสนุนทั่วโลก ทำให้ต้นทุนการใช้งานในระยะยาวไม่สูงจนเกินไป เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน Saab สามร้อยสี่สิบ Pro มีข้อได้เปรียบด้านความคล่องตัวน้ำหนักเบาใช้รันเวย์สั้นได้ และยังสามารถปรับแต่งเพื่อใช้งานได้หลากหลายภารกิจ ในขณะที่เครื่องบินขนาดใหญ่แม้จะบรรทุกได้มากกว่า แต่ก็ต้องการรันเวย์ยาวและสิ้นเปลืองงบประมาณมากกว่า หากมองในมุมยุทธศาสตร์ Saab สามร้อยสี่สิบ Pro สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งในภารกิจตรวจการชายฝั่ง ภารกิจต่อต้านการลักลอบขนสินค้าเถื่อน การค้นหาและกู้ภัยรวมถึงการสนับสนุนการรบทางอากาศและทางทะเล โดยเฉพาะเมื่อทำงานร่วมกับเรือรบและเครื่องบินรบรุ่นอื่นๆ ข้อมูลจากเรดาร์บน Saab สามร้อยสี่สิบ Pro สามารถส่งต่อให้กับเครื่องบินรบ เช่น เอฟ สิบหก หรือกริปเพนเพื่อใช้ในการโจมตีหรือป้องกันภัยทางอากาศได้ทันที ในภาพรวม Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์ทั้งความต้องการด้านการทหารและพลเรือน ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า ความทนทานความประหยัดเชื้อเพลิง และความสามารถในการรบรับใช้ในหลายภารกิจ ทำให้มันยังคงเป็นเครื่องบินที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ แม้ในยุคที่เครื่องบินไอพ่นมีบทบาทมากขึ้น แต่เครื่องบินเทอร์โบพรอปที่มีความอเนกประสงค์เช่น Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ก็ยังมีความสำคัญไม่แพ้กัน และนี่ก็คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Saab สามร้อยสี่สิบ Pro ปี สองพันยี่สิบหก หากท่านชื่นชอบการนำเสนอของช่อง RTAF Sky Force อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับอากาศยานและกองทัพอากาศไทย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ